ทุกค้อยินดีต้อนรับทุกคนก็คือตอนอุลรัง,รงสารเดิมวันนี้วันนี้ที่มาตำมันตำตีนไก่้ตำตำเครื่องทะเลตำตีนไก่้ตำเส้นแก้วแล้วก็ตำเส้นพังบงเสนปลาหมึกกรอบแล้วก็บงคุณซื้อมาบอกกระซาวมาทีมาใส่าสาอีกประเด็จห้องนึงยังอีกห้องนึงได้ประเดนะ็จขนาดเมื่อวานนี้ตำไปอันลองซีมห้องนั้นละโอเคใช้ได้อยู่ยังอีกห้องนึงอีกทุกคน

แต่งถ exactly ึงเสียดเด้ <Bee rarely problems> อบสองดิัอบสองคุณานนะโอนให้เพื่อเด้อเหลืออะไรให้ต้นตาลได้ใบเนี่ยกันโอมาสองเพื่อเอ้ารอบสองสองุดดิเอ้าปเรียกพี่โอนุดเดียวสุบุคเอาใจเพราะบุเขอาใจรู้เรื่องเอรูเรื่องก็เอานั้นไวอย แร่แม่คุณามซีซูดอ oh ๋อเากลนจานเลี Bal, oh oh. ้ยวนี้จานเลี้ยวเคยอยากได้ะง้อคืออดอเพ่จะหจานเลี้ยวอกสองโอ้ี้อาาลเลยวอยู่บ้านเานี่เบลเ่าอย่งนั้นออมุ้นหลังว่าจานเลียวต้รงะหลัโอเลยเพราว่าเพื่อเพื่อคนอยากนะซึ่งเพื่อนอีกน้าละเพื่อนเหมาเฮ็ดเลยทำเมื่อหกสุดเดี๋ยวนี้นะปาดโฮจุดมูจเมือแล้วตัวค่ะปาโ บูฮูขอเขาบูฮูเฮียนเนาะเจ๊่ันใจดีเนาะเขียนซื้อเพันเสรรเนื้อแดงแล้วกาไปมอบเขียนืยนอขนเจะยูบอไปห้าบั้นมือมันนั่นไปห้าอาจารย์ยูจะเล่าเฮียนไปบอก,กอเขาเขียนพูดเรืร่ออ,ะนะอาจารย์เราที่บ้านนะอาจารย์เอ้ยเป็ผู้ใดสร้างโต๊ดนี่นะเออผู้ใดสร้างนี่นะเอ้าคือเอขาเป็นคนสร้างเขาจุดเฮ็ดแล้วแล้วเออเฮ็ดนเตัวก่อนวะเออตั๋วก่อน โบนะบุญเสสงก็นี่คืสรงเนาะเอาไปทำอะไรลางกันี้ละ่นเ็เด็กู้ประมาณมวยเนาะถ้าเหละที่คนสั้งถือแล้วเงี้ยนี่แหละฮะขอบใจหลายเด้อบุญคำนำสู่ยู่ดีมีแหง ตวยตัวย่อยก็ทีไดออกไปอ้ตัวจะลืมหรอว่าตัวขนาดบนที่สิบนั้นนมีตู้สิมามตัวนี้เนี่ยเดือนหน้าตัวทางว่าตัวการเดือนนี้เฮ้ยท้เดือนนี้ก็ตัวเฮ้ยบูมแมนเอ้ยเปนตู้เนี่งงแล้ กานทุกคนเลยตัวโยชิไปะรัยชิไปเฮแล้บอิดบออะไแต่งกินนี่ก็ได้ะก็ต้มตีนไก่เอไงกันอันไหนก่อต Luôn đây nè Luôn đi. Luôn đi. vào đi. Luôn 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 บ po. ้ยองคเพศเด้จะไปดูหนุดิอันนี้หัวหนุ่ดิผลิตยินสช่ไหมลตนตัวที่หันลุ้มรัวก่อนทุกคน ทุกคนน้ำก้อนก็มีอยู่นี่ต่ำเครื่องก่อนต่ำให้ต้นตาลใบก่อนเนาะเส้นน้ำปูเดี๋ยว,ยวนี้เด้อ เลี้ยวเต้ามอลมาเล,ลีล้ยวเต้มามอลดความแซ่บความหนบหวบนใวบาเด้อเกี่ยวใบต้นตาลเอาเข้ามา ใส่มักเอิกเนาะทุกคนเออใส่มักเล่นเนาะทุกคนเนาะใส่ทักมักเล่นให้ทำมักเอิกเดี๋ยวนี้เด้อ,อลองจะปลาแดกอืมใครประเดีเอื้อยเม่ตัลน,นี่เนี่ยมังเอิกค่อยออกมาในกุ้มเดินเนาะอืในผัวสลัดกันแนวนี้แหละเอามากเอามาลายตัวนี้ตัวนี้วนขว่มือขว่มือเออ <c oughs> ขวัวตันๆเว้ยขัวเลยเีท <c oughs> ีมันเล้วหกทุกเราไปมอบมือเดียวเลยวะ,ะมอบซี่กันนะต๊เนาะมือนี่เปมอบยนแกงสร้างกันประมาณว่าเาไปเอาเอายอกันไปงป,ป้าบึงเนาะเคยเอาเครื่องไปสมไปไล่เนาะเคยเนาะเอากระตุกอันนี้หรอกมือเสื้อปนั่นไปใส่น้ำจิ้ ไปคข่ยวะจนะค่ะน่ะยยไง่ดีเนาะกระตุกเซนามกินมีน้าหน้าพ้อยยัพุงมุงอยู่ในตู้เย็นเอซื้อนะ่ะเออน้ำกนกม็มีอืา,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 าเือ้ขาวรดเมัดแน่นๆเลยจะดี๋ยงเลทุกคนเด้อ ต้อนมานำต้อนจะชิมกนอ๋อาาย,ยีอ่ก้าวกันเหรอเจม่ม,มาคิม <c oughs> <c oughs> นี่ทุกคนอ,อู้จอววนน้ำปลาตัดในเนื้อ เนาค <oh> ือเีายาปลาแดนะปาำมงหุงปลาแดกฮานี่ละแม่นมาโรเดอร์บุญจิ <t <t ้มนี nice. ่ไหม

ก็มาแพ็กไวล้ละเพื่อมันมีโตนะเขาไปค่ายบุญิจยิงป้าเดียวะนะยวันนี้แสดงว่าไปแยกที่สร้งางไม้ได้เรื่องเนาะสุดย้อนโคกส้ามเส้นนี่นะบุญิจยงิง ปลาแซลมอนเน่าฮะเน่าเม่นเม่นเทเม่นว่ะเดายเลยเนาะรว่าจะเอาไปเฮ็ดอันนั้นย่หัต่ติ๊บข้าไม่เหบอกเอาไปเปดกปลาแซลมอนก็เห็ดมกเนาปลาแซลมอนเห็ดมกเนาเอ่กินกินกินกาอาิมกไปหรอกกกินข้าวเิานนี่เเนันนั้นอูเห็ดมกปลาเนาไหมมกปลาเนาแซลมอนน่ะอืม คลิปดีกว่าเอีาเบิ้งคลิปน้องอุยนอกจากนอกจากมกับทิพักกับบุญยังไงยต้ช่วงนี้หางๆกับการใจนอนเนาะน่าบยโอ้ยยาว้าเลยอะไรพี่วยเ้ยชิมาทำน้ำอ้อยก่อนเะดั เขาซื้จังเมไม่ใ่เาเาอากินมาใบ้านอ่างคุกวานแช่ไเลยเนาะแ่แดงมีกเลยเนาะแ่บบก่แนี่ยนเด้อมาแนี้บัแบ่ดบีแท่าไรแ่ดว่ขเจ้าเก่าแช่บูยื่นก่าน นี่ปลาไปเลละวปลาแลนันเลยซื้อคาเนาะโจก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 ไปเลยเกืกบนข้าวเ้ยปหนออร่อยมาก งานมูาดาเลยเอเยอะหมดเล่นเอาแล้มันมักเล่นกัมนมาข้างก็มน,นีแม่ชมคนละพอได้ใบกินพอได้ใบผึ่ก็บอกกันนี่เปลือกอะให้ต้นตานได้ใบน้ำเด้อด มีอะไรบริกรเด้บ้านเราที่อันเดิมอันดีๆไปเอากินเอาดีนี่บ้านเราปิ้งเป็ดเนื้อสุดแปลกมามากๆอยากกันได้นี่แต่แปลงนี่ผู้ขันไปบ้านในวันซ้ำไม่ใช่กินตานได้เอาซองโตมากินเล็กกันได้ใช่ไหมลายีพูดมันมันเห็ดเลยเนาะไม่หยาบเมือดเนาะส่งตัวอะไรแล้วแต่กินต้องเนาะอืมให้รสเห็ดเองเป็ดขอะไรออืยาก ซื้อออก,ก็ได้พวกกินเขาม่มายาติเกาาคือมันน้อย <c oughs> กินข้าว่เนื่อคาเพราะวมันใกลซื้อออก,ก็ได้ซื้อเกเกนตัาโตจากเกือบสโลเนาะนี่จะกินปีกหรือลา ตรงในหนึ่งเนาะสุดน้ำให้แขกฮ็ดกินรัดแปลงกับพอใจแล้วเนาะจะรัาไปรัดแลงเดี๋ยวนี้รัดแปลงนี่โอ้โหมีพิษพลาดเลยเดี๋ยวนี้โอ้ยฝ่ายมฝ่ายมขึ้นด้วยชุดใส่แล้ว ไรก่อนนมันบุกขึ้นนะ่เชื่อไรวะคุณบุเชื่อนเไม่เข้าดูนะพกีมขึ้นอันออไี้ก็คเทียวไกเขาอ่ะนะอะไรจะขึ้นก่นอนไม่จะบง้อเท่นกันไม่ตวอ้โแล้วไฟนี่ล่ะนงตามขึ้น มันเข้าออแล้วมันหัเาเห็นจิซึ่งงดนะมดแบนี๋ยวนึงนเนะเสาอะยเดี่จะชิคกี้ลดแปงไซ้่งโอ้กินเกดแปง,ซงกซืข้าวินนานนี่กินแซี่เนาะเออซี่จีเลียง อ,อมคแม่แ่ผู้ก,ก็ใช่น้อยพับเพิ่อดอีไหมยันเก็อืมยัวกกวนเ็มมันเจียวเร็วโคตเนี่ยได้แล่ะบี้เคือแับกระซ้าอ่ะไ่ดีกว่าแด็มันก็แซ่บแล้ว,วาสามปันนะครบเก็บสิบพันต่อไรโอ้จะว่าได้พวกเก็บนิ้ แซ่ก็เกนสิพ,สพันเลเนาะแซ่กจางก,ก็เหมือนสามเครื่องที่อุ๊อเก้สิ่งจาง,งแล้วรเครื่อ้อรับจำนวนแซ่บประเวนี้ก็แซ่บดี๋ยวใส่น้นอายพอระามัเค็ม้อวานวานีนนก็แซ่บไป กิน,นมาวานนี้ซ่อมทำมาลาคือเป็นใครเนี่ยตามันี้เขเก็บดูกันยูตีน้นางมอนเก็บแท้ลาบดนนขอบอกนะนักยี้แต่ตาเอวปีนี้น,นึ่งนึงตลอดเหรอสะพานปะกไก่เขาก็ได้ไอืมเขา,าไปเบื้งน้ำัน็เป็นวายเลย ต้ก็ไปเบิงน้ำกันได้แนมาจะแปลงมีซ่องไปไปตงเนาะปืนจะเคลือไปก็คิเบิองทรงเฮอเช่ยบินโดนอยู่สาสาปแปดโดนไปเราไปบินเบิงื่อคืนซองเลยได้ซ่องเลยแต่มา น้อนลานน้อนลานเงินปิ้นหรือเปล่บ่ปิ้นป่ปินปินมืดเลยแค่บบพูดเยอกนาไหนว่าจะเอกหางเก้านะบ่มีปิ้นมีอย่างเนี้ยนักหัวหนเบาเนาะเจ๊กว่าเเขา เล่นก็องกับบุ้วงก็ลืมเลยเว้ยก็ลืมช่ไห <c oughs> จะซื้อซื้อให้เขห้อลงสิบห้า เบ่งมือตัวย่อยแต mm ่กินข้าวบดแสบปวดกับขี้เดียดเข้ากันนะนี่ใช่ไขี้เดียดแห้งหน่นี่ใส่ถุงมือยังเป็นอันนี้มาเตยอือี๋ยวมืออื่นเขาจะเอาถุงมือหย่างก่อนมันเปื้อนตอนค่อยไปเฮ็ดอันนั้นโอ้ยแปรอันนั้นต้อยไปจับแล้วไปแหล่ได้แหลกว่านะน้ำมันเครื่องสุดนี่เป็นน้ำมันเครื่องรถทุ่นใดนะโอ้มันมาเตยโอาบปวดรมาไว้เบ่งมือตัวย่อยแกมาล้างล้างมือก่อน เปด้บอลในคลิปคือคาดดิ <S <S คลิปไม่ดีนะคือคาดจช่ปะใส่มะนาวลา่ะดีขึ้นไหมเนี่ยบ่ดีค่อยปะพี่ลึกขนาดอันสุดนี้นี่มันต้องอ่อนบุรุษจ่ะโอ้บุรุษว่าคอยว่ามันต้องอันนนั้ต้องแซ่บแล้วล่ะแซบก็ได้แซบไม่อยู่บนทางหน้าผู้ว่าผู้ว่าเท็ดไดไหมเลยแซ่บก็เอาบุรดดุษเนี่ย พี่ระวังตัให้หลายกว่านี้เพราะว่ามันอันนี้มันพิลิพิลโลพุน่นอะมืออื่นชิไดเ้เห็นนะอันน่ะโอนเดี๋ยวถุงมือใหม่มาใส่ถุงกนาดถุงมือใส่โอ้โหละกับยังเดียวออ บเบ้ามาเจ็๊ยบตีมาสิที่โปมาเออดีขึ้นวะเออโอ้ยจบรอดทุกคนโอ้ยวันนี้นโอมถึงบ้านมาเออดีขึ้นโซ <laughs> มาโซมุปะคนนี้หนังมันรอบสุดแจ่บ ต้องแฝบเนาะนมันต้องออกมาหลังมว้งคนละคนเจ็บโอ้ดีขึ้นเลยดีขึ้นหลายดีเลยแหละเอาอ,อย่างไปให้่อ้นปะดีไป ต uh. ิดเลยเนาะมาอ่ะนี่นะนี่นะอกจะไปใส่อีกโบใส่มือก่อเลย เรไม่แชร์ติเราเคยคุยบ้านของเองสิก็เก็บกอยซงจีนะเจ้าเคยเคยเจ็บปะเจ็บเออโอเคอยู่ใครได้เมียดีเนาะเอออ่ะพอ จับพออกแค้ทุกคนเลยมีมลายอยู่มือตัวย่ยอยเปื้อกแถววะ <S <S ตั้งอันล่างก็กันนี้มือมือมัดจักเถอแฟบนะนาอมือน,น,ะน่ะไล่เครื่องควจะลำคานควจะเป็นล่างพุชิลไป้องดูมีขึ้นบน่มีขึ้นลายโห อ่านมก่อนเอะทุกคนเด้อลาทุกคนไปก่อนเด้อออโต้ไปนอนนะแม่จันเลยทุกคนคุณคลิปวิดีโอนี้ออโต้ไปนอนนะแม่จันพุณแล้วมืดละ